เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางช่วยเดี๋ยวนางช่วย เอานะ วันนี้ยิ่งสายอยู่นะเราสองคนน่ะเมื่อคืนน่ะฝนตกฟ้าร้องไฟดับค่ะทุกคนรู้ทำอะไรก็ไม่ได้ อืม เอามือวางไว้ตรงนี้เร็วคนสวยเร็วเร็วเราจะอาบน้ำกันแล้วแต่งตัวนะ อืม บอกบอกฟังเลย เบิ้งเบิ้ง ร้อยอย่างเดียว เก็บผมให้แล้วนั่นเก็บ นั่น เก็บผมให้แล้วมันจะมาเก็บ เก็บผมแล้วเก็บผมอีกเด้บัดนี้อาบน้ำบ่แล้วจักเทื่อเด้นะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง แหมมือน่ะอยู่ซื่อๆอย่ายุ่งหลายเอาเฮ้ย วุ่นจริง นะดู เช้านี้ ดื้อจังเลยไหนมือไหนดู มือไหนอยู่เฉยๆสิคะคุณยายเจ้าขาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวอาบน้ำไม่เสร็จนะมัวแต่จะ เอาหมวกออกเนี่ย อืม นี่แน่ นี่แน่แปะนิ้วมือเลย นิ้วมือซนนะ มันจังไดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยยาย มันจังได มันจังไดนี่ เอาตรงนี้ ตรงนี้ ขันแขวผู้เฒ่าแล้วได้บ่นี่ <laughs> ขันแขวผู้เฒ่าแล้วได้บ่นี่ บ่ได้ฟังเพลงก็ย้อนยุคบุญนี่ล่ะเด้อ <laughs> มีมีดุกันหน่อยๆด้วยนะคะทุกคนคะ ทีนี้เอาเอาผมเอาหมวกออกละ โอ้ใส่หมวกหมวกหมวกเก็บผมมาเวลาอาบน้ำนะคะทุกคนเขาคงจะรำคาญเขาจะดึงออกอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เอาออกแล้วค่ะก็อาบน้ำแบบเวลาเราราดน้ำให้ก็ ไม่ราดแรงมันก็จะไม่กระกระเด็นกระดอนกระ กระเซ็นไปไกลมาก ไหนดูมือข้างไหนเกาน่ะไหนดูเอามาเคาะดิ นี่ข้างนี้เกาใช่ไหม โดนเคาะเลย นี่ เกา มือข้างไหนเกา มือข้างไหนเกา ข้างนี้บอก อืม ไม่ได้ฟังเพลงแน่ๆวุ่นอยู่กับยายเนี่ยเฮ้ย อืม ยายเนี่ย เช้านี้วุ่นจัง ไหนดู จะได้ฟังเพลงกันไหมเนี่ยฮะ นางไม่ร้องให้ฟังนะเนี่ยยายวุ่นกับนางเนี่ยฮะ ธรรมชาติของของป้าจุ๊บกับยายนะคะทุกคน ยุ่งยุ่งวุ่นวายกันอย่างนี้ทุกวัน ทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งบ่าย แต่ก็ให้ความรู้สึกดีๆต่อใจเรานะ อืม เรารักเขาเขาเมตตาเรา มันก็จะส่งผลให้ทั้งสองฝ่าย มีความสุข ทางใจ ทางกาย มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะคะทุกคนนะ ไปดูดูดูนางดูให้ไหนจะอึใช่ไหมจะอึใช่ไหมคะไหนดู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 โอ้ย แน่ เบิ่งเบิ่งเหนียวเป็นปลาหมึกเลยเศร้าเนี่ยฮะ วุ่นพร้อมอืม ทั้งเหนียวเป็นปลาหมึก อ้าวจะร้องเพลงให้ฟัง จะร้องได้ไหมนะ ชอบเพลงเทพธิดาดอยแต่ว่าร้องไม่ค่อยได้ ร้องไม่ค่อยจะถูก หากดวงใจฉันมีปีกบิน เลิงลอยเวคิน ได้ ดังฝัน จะ อยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินมาพลันอยู่ใกล้เธอ แต่ บัดนี้เราห่างกัน สุดกู เอาเกาะอหย่างน้ำบัดนี้ฮะ เอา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  เบิ่งเฮ้ยเบิ่งเบิ่งนางเก่าให้ อืม เบิ่ง เอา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  เอาเอามือมามาล้างมือ วุ่นแล้ววุ่นแล้วเศร้านี่อืมเอาเอาเอา เอานะคะ ดูความวุ่นวาย เอานะคะนะคะ บ่ได้ร้องเพลงจอย ร้องเพลงให้ฟังบ่ได้จอยผู้เฒ่าวุ่น อืมเอาแปรงฟันนะคะ แปรงฟันจ้าคนสวยจ๋า แน่เอาความน้ำทิ้งอีก อืมเอาแปรงฟันเอาแบคทีเรียออกจากปากก่อนนะคะทุกคนคะ คุณยายเจ้าขาคุณยายน่ารักที่สุดในโลกอืม อืม เอาดูดิเอาบ้วนปากนะคะยายจ๋าเอาแบคทีเรียออกจากปากก่อนนะ อ่า โอเค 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 เสร็จแล้ว โอเค โอเค วุ่นจริงๆ ไปแต่งตัวกันไปไป ขออนุญาตลงคลิปนะคะทุกคนคะ แต่งตัวให้ยายก่อนจ้ะ เสร็จแล้ว วุ่นวุ่นข่าวเช้าเนี้ย ไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังแล้ว อืม ไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังเลย ยายไม่อยู่นิ่งจ้ะวันเนี้ย บ๊ายบายนะคะ